สวัสดีครับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามข่าวสารในวงการกีฬาไทยซึ่งจะเริ่มที่ฟุตบอลเมื่อวานครับเกมที่แพทสเตเดียมเป็น Friday Night ของศึกไทยลีกเตะกันคู่เดียวและก็เป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับแฟนบอล หกพันสองร้อยห้าสิบ คนเต็มความจุของสนามการท่าเรืออันดับห้าที่ชนะมาในสองเกมหลังสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองอันดับเก้าที่ไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันแล้วโดยฝั่งของเจ้าบ้านอเล็กซานเดรกาม่าก็ได้แผนที่ลงตัวครับใช้ สี่ สี่ สอง แบบ diamond คือมีมิดฟิลด์สี่ตัวที่จะคอยหมุนตำแหน่งกันเพื่อครอบครองบอลแล้วก็รอจังหวะให้แบ็คทั้งซ้ายและขวาได้เติมเกมโดยสองกองหน้าออกสตาร์ทด้วยบายันเปเรียกับลูคัสโทคันตินแผนมิดฟิลด์ก็ดุดันใช้เล่นนะครับกากาเมนเดสเป็น playmaker วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกับพีรดลฉ่ำรัศมีรับจ็อบในการเก็บแถวสองและก็มิดฟิลด์ตัวรับเป็นโนโบรุชิบุระส่วนฝั่งโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคก็ได้วนมาเจอกับทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งโดยจัดเกมรุกเต็มสูบครับให้เคนันตูรานเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแต่ดูจากกราฟิกของการถ่ายทอดสดเนี่ยมันไม่ใช่ก็ฝากทีมงาน เอ เอส เนี่ยตรวจสอบหน่อยนะครับเพราะว่าผิดค่อนข้างบ่อยครั้งบอลมันเตะมาจะสิบเกมแล้วโดยด้านหลังตัวทำเกมมีเมวินรอเรนเซนปุรเชษฐ์ทอดสนิทกรวิทย์ท้าสาและคณะคำยกสุดท้ายคู่นี้กลายเป็นการท่าเรือเปิดบ้านเฉือนชนะไป หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของลูคัสคอสตาเป็นลูกโหม่งจากเตะมุมและก็ทำให้สิงห์เจ้าท่าเจอเมืองทองห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็รักษาสถิติการไร้พ่ายในบ้านต่อไปส่วนกิเลนผยองอาการหนักครับไม่ชนะหกเกมติดเข้าไปแล้วแล้วก็เสียประตูในการเล่นเป็นเกมเยือนนัดที่สิบเจ็ดติดต่อกันกลายเป็นสถิติใหม่สำหรับการเสียประตูต่อเนื่องนานที่สุดโดยหลังจบเกมโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคก็เลือกจะไม่เข้าห้องแถลงข่าวนะครับบอกว่าติดธุระอะไรบางอย่างแล้วก็ให้โค้ชอุทัยบุญเหมาะเข้าไปให้สัมภาษณ์แทนโดยโค้ชไทยก็บอกนะครับว่าเมืองทองมีโอกาสทำประตูแต่ว่ามันมีความผิดพลาดในเรื่องของสมาธิเกี่ยวกับลูกตั้งเตะก็ต้องไปแก้ไขแล้วก็การมาเล่นในนัดนี้ตั้งเป้าบุกมาเก็บสามแต้มแต่มันเกิดจากจังหวะที่เวลารับเนี่ยพยายามหาสมดุลทั้งเกมรับและการโต้กลับซึ่งมันยังไม่ได้ผลเลยทำให้เกมรุกพาบอลไปถึงพื้นที่สุดท้ายของท่าเรือได้น้อยส่วนการเติมเพื่อหวังผลก็ค่อนข้างช้าโอเคไม่ชนะหกเกมติดแต่ว่าบรรยากาศในทีมทุกคนยังมุ่งมั่นการซ้อมที่ผ่านมาก็ยังทำได้ดีและก็จะพยายามต่อไปส่วนผลที่ออกมาอาจจะผิดเป้าก็ต้องไปดูเทปแล้วก็แก้กันต่อตอนนี้สิ่งที่ต้องพยายามอย่างแรกก็คือความมั่นใจในการครอบครองบอลการเคลื่อนที่ไปสู่เกมรุกเรื่องความฟิตนักบอลหลายคนดีอยู่แล้วแต่การเล่นเพื่อไปข้างหน้าทำยังไงให้มันต่อเนื่องนัดหน้าต้องไปเยือนก็ถือว่ายากลำบากแต่ว่าจะมีเกมกลางสัปดาห์ใน เอฟ เอ คัพเข้ามาก่อนและก็ตั้งเป้าในรายการนี้ว่าอยากจะไปให้ถึงในรอบชิงชนะเลิศเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาขณะเดียวกันทางฝั่งของอเล็กซานเดรียกาม่าตอนที่เข้าห้องแถลงข่าวเนี่ยมันดันมีเสียงดังคล้ายระเบิดเกิดขึ้นนะครับตอนให้สัมภาษณ์จนฝ่ายรักษาความปลอดภัยต้องตามหาแต่กาม่าก็พูดต่อได้นะครับเพราะว่าเหตุการณ์มันก็ไม่ได้บานปลายก็บอกว่าสิ่งที่บอกนักเตะในเกมนัดนี้คือต้องมีสมาธิและรูปเกมก็ครองบอลได้ตลอดจะเร่งจังหวะช้าเร็วทีมกำหนดได้หมดรู้อยู่แล้วว่าเมืองทองจะมารับแล้วโต้และอยากชมนักบอลที่พยายามควบคุมและก็พยายามยิงประตูจนทีมคว้าสามคะแนนและเป็นการชนะสามเกมติดแบบที่ไม่โดนคู่แข่งยิงด้วยคนยิงประตูชัยอย่างลูคัสก็เห็นว่าเขาเหนื่อยเหมือนที่แฟนบอลหลายคนเห็นตอนแรกเนี่ยจะเปลี่ยนตัวออกแต่กาม่าก็บอกว่า ให้เวลาอีกสามนาทีเพราะเชื่อว่าจะยิงประตูได้แล้วก็หม่งได้จริงๆพอได้ประตูก็บอกทุกคนว่าบอกแล้วว่ามันเป็นความรู้สึกและสุดท้ายความรู้สึกนั้นมันถูกต้องส่วนระหว่างเกมเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้มันมีหลายประเด็นนะครับอ่าเริ่มจากฝั่งกองเชียร์ของเมืองทองที่บอกเลยว่าณตอนนี้สโมสรเตรียมเงินไว้เลยครับเพราะว่าแฟนบอลของกิเลนผยองเนี่ยไปร้องเพลงสมาคมหัวตุ๊ดอันนี้ผมเซ็นเซอร์ให้นะครับเชื่อว่าในสนามน่าจะได้ยินชัดเจนว่ามีการด่าโจมตีสมาคมหลังเกิดเหตุการณ์ดราม่ากับการปลดมาซาฮาดะอิชิแบบที่ไม่ให้เกียรติกันเลยอันนี้คือยอดบิลก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองหลังจบเกมก็คือแฟนบอลเมืองทองเนี่ยนั่งรถบัสกลับเหมือนมีการปะทะคารมกันแต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากการปะทะตรงนี้ก็คาดว่าน่าจะโดนวางบิลจากไทยลีกด้วยตัวเลขมูลค่าหลายหมื่นแน่นอนคือถ้าเกิดจะวิเคราะห์ในเกมนี้มันก็ชัดว่าสิงห์เจ้าท่าทำได้ดีกว่าไม่ว่าจะครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังคือกาม่าเนี่ยเจอแผนที่กลายเป็นว่าลงตัวแบบไม่น่าเชื่อนะครับกับ สี่ สี่ สอง ไดมอนด์ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการที่พวกเขาเนี่ยขาดปีกอย่างบดินทร์ผาลาซึ่งปีกซ้ายเนี่ยมันเป็นอาวุธเด็ดของการท่าเรือมาโดยตลอดส่วนปีกขวาเนี่ยอาจจะเป็นสมบัติผัดกันชมนะครับมีนักเตะที่เข้ามาแล้วก็ออกไปค่อนข้างเยอะแยะเว้นประกรณ์เปรมพักที่ยังอยู่ตลอดแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมสักทีอันนี้มันกลายเป็นว่ากาม่าก็เลยเลือกอัดตรงกลางเพื่อไปเก็บบอลแล้วก็รอแบ็กเติมมันก็เลยกลายเป็นภาพใหม่ที่ทีมอื่นเนี่ยอาจจะหยุดสไตล์ของการท่าเรือยากแล้วต้องใช้เวลาในการปรับตัวเพราะถ้าเกิดเป็นแผนเก่าเนี่ยก็จะเป็นปีกกับแบ็กเนี่ยเล่นด้วยกันการเติมเกมมันก็จะจับทางง่ายคือปีกเก็บบอลเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะหาจังหวะตัดเข้าในแล้วยิงหรือว่าอาจจะเปิดด้วยตัวเองถ้าเปิดไม่ได้ก็ดึงตัวประกบแล้วก็รอแบ็ก overlap เพื่อทำหน้าที่ในการ crossing บอลเข้าไปแทนพอมันกลายเป็นว่าเอากองกลางมาเก็บบอลเนี่ยแต่ละคนก็จะมีทีเด็ดไม่ว่าเพียดลจะไปด้านข้างหรือว่าวรชิตพวกนี้ก็สามารถออกบอลได้แล้วก็เติมเข้าไปยิงไกลแถวสองได้อีก pattern ในการเคลื่อนที่เกมรุกของท่าเรือมันก็เลยเปลี่ยนแต่ผมคิดว่าพอบดินทร์ผาลากลับมาเนี่ยอันนี้คือความน่าสนใจมากกว่าว่า formation มันจะกลับไปแบบเดิมไหมแล้วถ้าเกิดว่าเวลามีการเปลี่ยนแผนท่าเรือก็จะมีแผนเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่จะยืดหยุ่นตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่กาม่าเข้ามาให้อะไรใหม่ๆกับการท่าเรือจริงๆโอเคถ้าเกิดจะแกะรายละเอียดครึ่งแรกเนี่ยมันจะดูสูสีหน่อยนะครับคือท่าเรือหวาดเสียวมากกว่าจากลูกยิงของพีระดลที่มันเข้าสุดท้ายเนี่ยโดนลิฟต์จาก วี เอ อาร์ ผมว่าน่าเสียดายนะครับมันก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะลงตัวที่นิวชัมเนี่ยตัดสินใจแปแบบเน้นๆเลยเสียบเสาไกลแต่ว่าบายันเปเรียที่ยืนอยู่คนสุดท้ายก่อนอาร์มินเกรมประตูของเมืองทองเนี่ยดันไปยืนในตำแหน่งล้ำหน้าซึ่งการตัดสินใจตรงนี้ผมว่ามันอยู่ที่ผู้ตัดสินอย่างคุณมงคลชัยตัดสินใจเองเลยนะครับเนื่องจาก วี เอ อาร์ เนี่ยก็ส่งสัญญาณมาให้ดูว่าเรามาวิเคราะห์ภาพช้าอีกทีว่าบายันเปเรียเนี่ยที่ล้ำอยู่มีส่วนกับการได้ประตูหรือมีส่วนกับการเล่นฟุตบอลไหมเอาจริงจากการยืนเนี่ยผมว่าไม่ได้มีส่วนกับการได้ประตูแต่ว่ามันอาจจะมีส่วนในการที่ทำให้อาร์มินเกรมเนี่ยเซฟยากคือบดบังการเซฟของประตูก็เลยทำให้ลูกนี้สิงห์เจ้าท่ายังไม่ได้สกอร์ขึ้นนำแต่ส่วนอื่นทำได้อย่างยอดเยี่ยมหมดแล้วก็ครึ่งหลังที่เหนือกว่าเมืองทองเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดนะครับคือน่าเสียดายที่ไม่คมไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะได้มากกว่าลูกเดียวส่วนตัวสร้างโอกาสยังเป็นกาก้าเมนเดสไปไปมาเนี่ยโหคือขาดไม่ได้แล้วนะครับเพราะช่วงที่หายไปจากการบาดเจ็บท่าเรือทรุดเลยรวมกับคนอื่นๆที่เจ็บพร้อมๆกันตอนนี้ก็เริ่มกลับมาอาวุธมันก็เยอะขึ้นและกลายเป็นกาก้าเมนเดสเนี่ยแอสซิสต์ที่ห้าของเจ้าตัวแล้วนะครับในฤดูกาลนี้แถมยังจ่าย key pass อีกสามครั้ง ได้จ่ายบอลเนี่ยยี่สิบแปด ครั้งเป็นการจ่ายบอลดีหรือจ่ายแม่นเนี่ยยี่สิบสาม ครั้งถือว่าเยอะมากแต่ว่าตัวจบอย่างบรยันเปเรียดันไม่คมแล้วก็ลูคัสคอสตาเอาจริงก่อนจะมาโหม่งทำประตูเนี่ยน่าจะยิงเข้ากันอย่างน้อยคนละลูกก่อนหน้านี้ไปแล้วส่วนอามินเกรมในด่านของเมืองทองถือว่าเหนียวแล้วนะครับเพราะว่านัดนี้เนี่ยเซฟไปถึงสี่ครั้งผมว่าตอนนี้ไม่ต้องไปตั้งคำถามแล้วนะครับว่าประตูคนนี้เหนียวหรือเปล่าจนถ้าเกิดจะช่วยให้เขาทำงานเบาลงเนี่ยกองหลังต้องเลิกจัดงานยากๆให้สักทีเพราะว่าซอนคอหรือว่าออจิดูทำท่าเหมือนจะแข็งแกร่งแต่ก็พลาดได้ง่ายในหลายๆเกมมันกลายเป็นว่า back four ก็ดูแล้วยังไม่อุ่นใจทั้งที่ในโครงเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากจากชื่อและก็ประสบการณ์ของแต่ละคนขณะที่ทีมเยือนการไม่ชนะหกเกมติดเนี่ยอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่หนักเหมือนกันก็คือสิบเอ็ดตัวจริงมันยังหาความสมบูรณ์ไม่ได้เลยพอใช้แผนนี้มันก็ไปขาดตรงนั้นพอใช้แผนนั้นมันก็ไปขาดตรงนี้อย่างครึ่งแรกผมดูเนี่ยก็เข้าใจไอเดียโค้ชอ้นนะครับที่มาระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง คือให้สเตรายืนเป็นกองกลางตัวรับเพียงคนเดียวแต่มันกลายเป็นว่าท่าเรือเนี่ยคุมพื้นที่ตรงนั้นได้หมดเลยเพราะปริมาณผู้เล่นแผงมิดฟิลด์เนี่ยมันเยอะกว่าแล้วก็เก็บหน้าลายเกมรับของทางเมืองทองได้หมดจนเป็นที่มาของการยิงไกลแถวสองของพีรดลเพียงแค่ว่ามันดันโดนได้ประตูพอครึ่งหลังเนี่ยโค้ชอ้นก็แก้นะครับถอดตัวรุกอย่างปุรเชษฐ์เอาสรวิทย์ลงไปอัดกลางเพื่อสู้แต่มันกลายเป็นว่าพอถอดตัวรุกออกไอ้ตัวเก็บบอลแดนหน้ามันก็น้อยลงไปคราวนี้การสร้างโอกาสมันก็ไม่ต่อเนื่องอันนี้น่าเห็นใจนะครับพอไปแก้จุดนั้นอีกจุดก็ดันเป็นแผลที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยต่อยอดแท็กติกไม่ได้ถ้าเป็นการซ่อมรถสักคันเนี่ยมันก็คือปะผุทำสีไปเรื่อยแล้วก็บอกเลยว่าวงในเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ยากของโค้ชอ้นนะครับคือเจ้าตัวเนี่ยได้พูดไปแล้วในบทสัมภาษณ์ช่วงก่อนหน้านี้ว่าก็อยากจะขอพิจารณาตัวเองกับผลงานของทีมและโค้ชอ้นเนี่ยก็เดินไปบอกบอร์ดบริหารของกิเลนผยองแล้วด้วยว่าถ้าเกิดคิดว่าเขาทำได้ไม่ดีเนี่ยสามารถที่จะปลดได้เลยหรือว่าให้เขาแสดงสปิริตในการลาออกก็ได้แต่ปรากฏว่ามีการเจรจาพูดคุยว่าอยากให้โค้ชอ้นเนี่ยลองอีกสองนัดแล้วก็สู้กับทีมสรุปตอนนี้มันผ่านสองเกมนั้นมาแล้วนะครับก็คือแมตช์กับแบงคอกที่เสมอแล้วก็แมตช์ที่แพ้กับการท่าเรือนัดนี้ดังนั้นอนาคตของโค้ชอ้นในถิ่นกิเลนผยองเนี่ยผมว่าก็ไม่มีอะไรแน่นอนแม้ว่าใจหนึ่งเนี่ยผมยังคิดว่าถ้าให้พี่อ้นทำต่อเรื่อยๆเนี่ยเมืองทองก็จะกลับมาได้เพียงแต่ว่าตอนนี้บอร์ดบริหารจะตัดสินใจยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอาจจะออกมาประกาศชัดเจนไปเลยก็ได้ว่า support โค้ชอ้นอยากให้สู้ไปด้วยกันแต่จะว่าไปเนี่ยสัญญามันก็มีอยู่แล้วนะครับว่ามีการเซ็นกันในระยะยาวเพียงแต่ขึ้นชื่อว่าโค้ชไทยเนี่ยสำหรับผมสัญญามันก็เป็นเพียงแค่กระดาษถึงเวลาไปกันไม่ได้ก็ต้องมาเจรจาพูดคุยกันเพื่อหาทางออกแบบประนีประนอมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโค้ชต่างชาติผมบอกเลยถ้าไม่ใช่ต่างชาติที่อยู่ไทยมานานแล้วก็รู้วัฒนธรรมการยกเลิกสัญญาเนี่ยคุณต้องชดเชยอย่างน้อยขั้นต่ำในสามเดือนบางคนเนี่ยมันซัดคุณเต็มจนหมดสัญญาจ่ายกันหัวโตดังนั้นผมเลยคิดว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเมืองทองก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ว่าจะผ่านได้หรือไม่ได้มันก็ต้องวัดใจทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นบอร์ดบริหารหรือว่าตัวของโค้ชอ้นเองว่าใครจะนิ่งกว่า จากผลในแมตช์นี้ครับท่าเรือขยับขึ้นไปอยู่อันดับสามแล้วสิบหกแต้มเท่ากับราชบุรีแต่ลูกได้เสียดีกว่าแต่ว่าลงแข่งมากกว่าส่วนเมืองทองครับก็นิ่งเลยอยู่อันดับเก้าเหมือนเดิมขณะที่อีกหนึ่งโมเมนต์ที่ลืมไปนะครับแล้วก็จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือการปรากฏตัวของคุณนวลพันธ์ล่ำซำอยู่ที่ห้อง วี ไอ พี ของตึกล็อกสเล่ก็คือมาเชียร์การท่าเรือสโมสรอันดับหนึ่งในใจของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนปัจจุบันซึ่งแน่นอนว่ากระแสดราม่าต่างๆมันก็ยังไม่จางหายไปนะครับกับกรณีของการปลดมาซาดะอิชิพอผมเห็นเนี่ยก็เอาตรงๆนะครับหมดคำจะพูดและพวกเราก็ต้อง move on กันไปแบบค้างๆคาๆแบบนี้ซึ่งแน่นอนคอมเมนต์ก็มีที่แสดงความไม่พอใจกับตัวของคุณนวลพันธ์แต่ผมจะบอกเลยนะครับว่าไอ้การที่จะไปขับไล่บอกว่าให้นายกออกไปเถอะผมไม่เห็นด้วยว่ามันต้องถึงจุดนั้นเพราะว่าการบริหารจัดการของสมาคมแน่นอนมันมีความผิดพลาดเรื่องของอีชีแต่มันยังมีเรื่องอื่นที่ต้องทำมากกว่านี้และคุณแป้งก็ยังต้องสะสางปัญหาต่างๆที่มันยังค้างคาอยู่ซึ่งประเด็นเรื่องของอีชีแม้ว่ามันจะหักร้างกับเรื่องในอนาคตที่อาจจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องเก่าๆที่เคยทำมาไม่ได้แต่ผมว่าการรับผิดชอบกับปัญหาที่มันถูกก่อขึ้นมามันก็คือการอยู่ต่อเพื่อกอบกู้ศรัทธาแล้วก็ผลงานที่คำตอบมันก็คืออนาคตเพียงแต่ว่าความน่าเสียดายก็คือการทิ้งมาซาฮาดะอิชิสำหรับผมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณต้องการเริ่มกับคนใหม่อย่างแอนโทนีฮัสซันเพียงแต่ว่าวันแรกของฮัสซันมาดามแป้งก็ไปทิ้งเขาแล้วปล่อยให้เปิดตัวคนเดียวได้ยังไงและอีกวันหนึ่งเนี่ยมาโผล่สนามท่าเรือได้เอาตรงๆคนที่ไปเกลียดแอนโทนีฮัสซันเนี่ยผมว่าควรจะสงสารซะมากกว่าเพราะคุณลองดูดีๆเหมือนหัวเดียวกระเทียมรีบมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นแม้บางคนจะไปเชื่อแบบนั้นนะครับคิดว่าเขาไปแทงข้างหลังมาซาดะอิชิแต่ว่าณวันนี้ผมได้ข่าวนะว่าเขายังมืดแปดด้านเลยไม่รู้ว่าจะดึงทีมงานคนไหนยังไงเพราะถ้าเกิดว่ากันตามจริงเนี่ยเขาทำงานคนเดียวไม่ได้ก็ต้องพึ่งพาฝ่ายเทคนิคในการประสานงานว่าจะดึงคนไหนเข้ามาทั้งคนไทยที่เขาอยากได้เพื่อมาพัฒนาฟุตบอลร่วมกันแล้วก็ทีมงานจากต่างประเทศที่อาจจะเป็นคนที่เขาไว้ใจซึ่งก็ต้องใช้สมาคมในการช่วยเดินเรื่องอยู่ดีฉะนั้นผมบอกเลยนะครับด้วยความเคารพถ้าเกิดจะไปปรบมือเย้ยวๆแบบนี้ผมอยากเห็นภาพการเข้าไป support แอนโทนีฮัสซันเพื่อตอบไปเลยว่าถ้าคุณจะ move on จริงๆเนี่ยคุณก็ต้องเต็มที่เดินหน้าไปให้สุดไม่งั้นถ้าเกิดผลงานมันไม่ได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้มันจะยิ่งไปกันใหญ่เพียงแต่ผมเองเนี่ยเชื่อลึกๆว่าฟุตบอลไทยทีมชาติมันยังเดินหน้าต่อในเรื่องของผลการแข่งขันจากโมเมนตัมที่อีชียังทำไว้รออย่างเดียวว่ารูปแบบการเล่นของฮัสซันที่ทำไว้กับ บี จี จะถูกนำมาใช้ตรงนี้จริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดถูกนำมาใช้แสดงว่าเขาเป็นคนแท็กติกฟุตบอลค่อนข้างชัดเจนและก็ต้องเอามาดูว่าคอนเซ็ปต์แบบนี้มันจะเข้ากับตัวนักเตะที่เขาเลือกมามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ครับยังมีเกมเตะต่อเนื่องอีกสามคู่คู่แรกอยุธยาเจอกับชลบุรีในเวลาหกโมงเย็นซึ่งแมตช์เนี้ยฉลามชลก็ใช้บริการโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลลงมาคุมทัพชั่วคราวไปก่อนเพราะว่าไม่มีกุนซือจากการแยกทางกับโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นที่แสดงสปิริตขอลาออกไปต่อด้วยหกโมงครึ่งเชียงรายเปิดบ้านเจอกับพลังการและปิดท้ายเวลาหนึ่งทุ่มประจวบเจอกับนครราชสีมาทุกนัดก็ถ่ายทอดทาง เอ ไอ เอส Play เหมือนเดิมจากนั้นมาดูข่าวเรื่องของเอราวัณกานิเย่กันหน่อยนะครับปีกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสของทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม เราที่ล่าสุดเนี่ยตัดสินใจย้ายจากโอลิมปิกลียงไปอยู่กับลองส์ทีมร่วมลีกเรียบร้อยครับการย้ายของน้องก็ได้สัญญาจนถึงช่วงกลางปี สองพัน พันยี่สิบเจ็ด แล้วถือเป็นสัญญาอาชีพฉบับแรกด้วยเพราะว่าสัญญาก่อนหน้านี้กับลียงจนถึงกลางปีหน้าเนี่ยเป็นสัญญานักเตะอะคาเดมี่แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือเว็บไซต์ของลองส์ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรอย่างชองหลุยส์เลกาก็บอกว่าปีแอร์ซาร์ที่ตอนนี้เป็นเฮดโค้ชของทีมชุดใหญ่เคยทำงานกับลียงคือคนสำคัญที่เห็นถึงพัฒนาการของทางเอราวัณแล้วก็มีส่วนในการตัดสินใจที่จะขอดึงตัวน้องมาร่วมทีมจะว่าไปสัญญาระยะเวลามันก็ค่อนข้างสั้นนะครับปีกว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันเสี่ยงกับเอราวัณหรือเปล่าแต่การอยู่กับลียงแล้วโอกาสในการลงเล่นมันไม่ชัดเจนกับการขึ้นชุดใหญ่ถ้าใครจำได้ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าเอราวัณจะไม่รอแน่นอนเพราะว่าเขาต้องการโอกาสลงสนามต่อเนื่องในเกมที่เป็นระดับฟุตบอลอาชีพจริงๆซึ่งถือว่ามันก็เป็นช่วงเวลากลางๆนะครับไม่สั้นไม่ยาวเกินไปในมุมผมและก็คุ้มค่าสำหรับตัวของสโมสรและก็นักเตะคือแฟร์ต่อกันถ้าเกิดนักเตะคว้าโอกาสได้ขึ้นชุดใหญ่ได้วัย สิบเก้า ยี่สิบ ก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ต่อสัญญาได้อย่างแน่นอนหรือจะขยายสัญญาออกไปมากกว่านั้นสโมสรก็ต้องทำเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเสียไปฟรีๆต่อเก็บไว้ยาวๆเนี่ยมีโอกาสที่จะขายได้แต่ถ้าเกิดไม่ดีก็แยกย้ายเอราวัณจะได้หาเป้าหมายใหม่ว่าควรจะต้องเล่นในลีกระดับนี้หรือว่าถอยลงไปเล่นในลีกเดอร์และจะย้ายไปเล่นในเวทีอื่นซึ่งผมคิดว่าการที่เขาไม่ได้ภาษาอังกฤษเนี่ยการเล่นในฝรั่งเศสน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคราวนี้สิ่งที่น่าจับตาก็คือการย้ายทีมนะครับมันอาจจะส่งผลต่อการที่น้องอาจจะไม่ได้มาช่วยทีมชาติไทยทั้ง ยู ยี่สิบสาม ในซีเกมหรือว่าในชิงแชมป์เอเชียซีเกมเนี่ยมันยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ตรงตามปฏิทินฟีฟ่าแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียมันก็คล้ายๆกันดังนั้นช่วง สองถึงสาม เดือนต่อจากนี้การไปอยู่กับทีมใหม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวถ้าเกิดมาทีมชาติเนี่ยจะส่งผลต่อความต่อเนื่องตรงนั้นและผมคิดว่าทั้งสองรายการพอมันไม่ใช่โปรแกรมหยุดให้กับทีมชาติมันจบทันทีนะครับตอนอยู่ลียงเนี่ยยังมายากเลยและภาพตอนนี้ผมคิดว่าน้องก็โฟกัสกับการที่จะเล่นอาชีพมากที่สุดเว้นแต่ว่าแผนมันชัดเจนว่าดึงน้องมาแล้วเนี่ยจะได้เป็นตัวหลักแน่ๆแต่ผมเชื่อว่าเอราวัณยังเป็นอนาคตของทีมชาติเราอยู่เพราะจริงๆเนี่ยโค้ชวังอยากจะเอามาช่วงเดือนพฤศจิกายนในการอุ่นเครื่องกับอินเดียแต่พอเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนังสือขอตัวที่ต้องส่งไปทางลองจะมีทีท่ายังไงกับการตอบสนองกลับมาที่สมาคมตรงนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจทุกฝ่ายพอพูดถึงเอราวัณครับชุดซีเกมก็คุยกันหน่อยละกันเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่ายังไม่ได้บทสรุปนะครับเรื่องของสนามที่แข่งขันมันกลายเป็นว่ากลุ่มของฟุตบอลชายซีเกมเนี่ยอย่างที่เห็นกันว่าสมาคมเหมือนยืนยันมั่นหมอว่าจะให้ไปสงขลาให้ได้แต่โปรแกรมที่ออกมามันมีแค่บอลหญิงฟุตซอลชายแล้วก็ฟุตซอลหญิงที่ชัดเจนแล้วว่าแข่งที่ไหนแต่ฟุตบอลชายเนี่ยยังไม่มีการประกาศโปรแกรมอย่างเป็นทางการเมื่อวานนะครับมีการพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันของแต่ละกลุ่มคือกลุ่ม A ในไทยเป็นเจ้าภาพแล้วก็มีกัมพูชากับติมอร์จะไปเตะที่สนามตินสุรานนท์สงขลากลุ่ม B เวียดนามมาเลเซียและก็สปลาวเนี่ยเตะเชียงใหม่แล้วก็กลุ่ม C อินโดเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์เตะที่ราชมังเอาจริงๆเนี่ยมันควรจะจบไปแล้วนะครับเพราะสมาคมก็ยืนกรานว่าจะให้ทีมไทยไปเตะรอบแบ่งกลุ่มที่สงขลาแต่ปัญหาคือตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่กลุ่มละสามทีมแต่พอเพิ่มตีมอร์เข้ามา กลุ่ม C เนี่ยมีสี่ชาติทำให้เชียงใหม่ที่ตอนแรกวางแผนจะรับจัดสองกลุ่มมีทั้งหมดแค่หกเกมพอมันเพิ่มมามาหนึ่งชาติจากหกแมตช์จะกลายเป็นเก้าแมตช์คราวนี้การวาง match day หรือว่าวันแข่งขันมันลำบากมากขึ้นเพราะว่าสนามมันมีแค่สนามเดียวเลยอาจต้องหาสนามแข่งใหม่สำหรับกลุ่ม C และอาจจะมาลงที่ราชมังทีนี้ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็อยากให้ไทยมาเตะที่ราชมังไปเลยแต่สมาคมยังกังวลว่าเรื่องพิธีเปิดจะส่งผลต่อสภาพสนามของกกทก็อาจจะรับประกันไม่ได้นะครับว่าจะดูแลไหวไหมแต่ก็ไม่ชัวร์แต่ถ้าเกิดไทยเตะสงขลาต้องเดินทางเข้ามาผมก็บอกไปแล้วว่ากลุ่มของไทยมันเตะจบก่อนจะมีเวลาพักมากกว่ากลุ่มอื่นแต่กลุ่ม C ก็จะได้เปรียบเหมือนกันถ้าเกิดต้องแข่งที่ราชมังเพราะว่าเขาจะเล่นสนามจริงแบบต่อเนื่องกว่าคนอื่นและเขาเองก็ไม่ต้องเดินทางด้วยเพราะมันอยู่กรุงเทพผมก็เลยบอกว่าตอนนี้กีฬากับการเมืองเนี่ยมันแยกกันไม่ออกแล้วนะครับเพราะคำสั่งเนี่ยมันชัดเจนว่ามาจากเบื้องบนแน่นอนไม่งั้นเนี่ยคนจะไม่กักกันแบบนี้ถ้าเตะสงขลาคะแนนเสียงภาคใต้ก็จะมาเพียงแต่ว่าในเกมกีฬาเนี่ยคุณรับได้ไหมที่กลุ่มอื่นจะเตะกรุงเทพแล้วเขาไม่ต้องเดินทางแม้ว่าเขาจะพักน้อยกว่าทีมไทยแต่มันมีคำถามจากแฟนบอลเกิดขึ้นเหมือนกันว่าไอ้เราเนี่ยเป็นชาติเจ้าภาพทำไมเราไม่ชิงความได้เปรียบในการเตะสนามจริงไปเลยไม่ต้องเดินทางเหมือนกันเลยกลายเป็นมารุมมาตุ้มนะครับหาทางออกกันยังไงเดี๋ยวก็รอคำตอบไปทีละกันเพราะว่าทีมไทยเนี่ยถ้าที่ผมฟังมาตอนแรกสุดเนี่ยทีมไทยจะไปเตะเชียงใหม่นะครับสุดท้ายโดนกลับมากรุงเทพและก็เด้งไปสงขลาตอนนี้ดึงกันไปดึงกันมาจะสงขลาหรือกรุงเทพเพราะว่าแม่งานคนฟันธงกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแหละครับตอนนี้วัดกำลังภายในและของใครใหญ่กว่าก็จะได้รู้ว่าทีมไทยต้องเตะที่ไหนไม่ต้องไปสนแล้วครับเรื่องของกีฬาว่าไทยจะพักมากพักน้อยไม่ได้เตะสนามจริงวงการกีฬาบ้านเรามันก็ประมาณนี้ห่วงก็แต่โค้ชวางธวัชชัยแหละว่าจะเคลียร์ยังไงเพื่อความชัดเจนว่าสรุปแล้วจะเอาแบบไหนก็รีบแจ้งเขาไปเขาจะได้รู้ว่าต้องเตรียมการยังไงกับการรับมือทั้งการไปเตะสงขลาหรือแม้แต่การเล่นที่กกทราชมังไปฟังอินโดนีเซียกันหน่อยดีกว่าครับหลังจากแยกทางกับแพทริกไคลเวิร์ตนะครับท่าทางตอนนี้เนี่ยก็ชัดเจนว่ายังไม่รีบแต่งตั้งใครแม้ว่าจะมีสล็อตที่พวกเขาหาชาติมาอุ่นเครื่องได้สองเกมในช่วงเดือนพฤศจิกายนอย่างล่าสุดเนี่ยสหพันธ์ฟุตบอลของอินโดก็วางแผนนะครับจะให้ทีมชาติชุดลุยซีเกมได้อุ่นกับชุดใหญ่ของชาติอื่นไปเลยเพื่อทดสอบทีมก่อนจะมาซีเกมที่ไทยโดยที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็เป็นอินดาสยาฟีนี่แหละครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการเทคนิคของสหพันธ์ณตอนนี้แต่ว่าเคยทำหน้าที่ซีเกมในครั้งที่แล้วซึ่งการแข่งที่กัมพูชาเนี่ยก็เอาชนะไทยในรอบชิงแล้วก็คว้าเหรียญทองซีเกมไปด้วยแล้วเดี๋ยวจบเดือนพฤศจิกายนจะมีเวลาอีก สองถึงสาม เดือนที่จะหาคิวอุ่นเครื่องอีกสองนัดในช่วงเดือนมีนาคมถึงตรงนั้นแหละครับน่าจะมีโค้ชใหม่ว่างงานจากประเทศอื่นหรือจากลีกอื่นจากทีมไหนก็ตามให้อินโดพิจารณาเพราะว่าในเรื่องของค่าจ้างเม็ดเงินที่จ่ายโค้ชเนี่ยโหเขามีเงินจ้างโค้ชแพงกว่าเราเยอะมากและอินโดเนี่ยไม่มีโปรแกรมแข่งบอลแล้วนะครับยาวไปเลยหลังจากจบพฤศจิกายนฉะนั้นได้มีเวลาเฟ้นหาแน่นอนปิดท้ายที่วงการแบดมินตันกันบ้างนะครับเรื่องดราม่าที่โค้ชท็อปภัควัฒน์วิไลลักษณ์อดีตนักกีฬาทีมชาติเหมือนกันออกมาตั้งคำถามถึงสมาคมกีฬาแบดเนี่ยนะครับว่าตั้งเป้าจะคว้าสองเหรียญทองซีเกมแต่นักกีฬากับสโมสรไม่รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยยกตัวอย่างนักกีฬาบางคนเนี่ยถูกหักเบี้ยเลี้ยงเยอะนะครับเพราะว่า ไม่ได้เข้าระบบการทดสอบร่างกายซึ่งเบี้ยเลี้ยงเนี่ยจะแบ่งเป็นค่าฝึกซ้อมค่าที่พักค่าอุปกรณ์แต่ปรากฏว่านักกีฬาพอไม่ได้ไป test ร่างกายตามกำหนดก็เลยถูกหักเงินส่วนนั้นแล้วเป็นคำถามว่านักกีฬาเนี่ยเขามีทัวร์นาเมนต์ซึ่งเขาไปแข่งขันในระบบอาชีพและก็ไม่ละเลยซึ่งเขาไม่มีเวลาจะมานั่ง test ร่างกายแล้วก็ทิ้งคะแนน ranking ในการเล่นอาชีพซึ่งการเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วมี ranking ที่ดีมันก็เอามาช่วยสมาคมในการแข่งขันกับทัวร์นาเมนต์นานาชาติและจะว่าไปเนี่ยเขาก็ไม่ควรถูกหักและก็มองว่าสมาคมเนี่ยควรจะกางปฏิทินการแข่งขันและชี้แจงไปที่กกท.ว่าแข่งจริงไหมเพื่อปกป้องสิทธิ์ของนักกีฬาเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นภาษีประชาชนอยู่แล้วนะครับการเบิกจ่ายเนี่ยผมว่ามันมีหลายเรื่องที่เราเองจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องซื่อตรงทุกๆเรื่องแต่บางทีเรื่องอื่นๆที่คุณมีการทุจริตกันไว้เนี่ยคุณได้พูดหรือเปล่าปรากฏว่าสมาคมกีฬาแบดมินตันเนี่ยก็ชี้แจงเหมือนกันนะครับบอกว่ากกทเนี่ยได้ตั้งงบประมาณเก็บตัวนักแบดทั้งหมดยี่สิบหกคนแบ่งเป็นหญิงในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เบี้ยเลี้ยงซ้อมเนี่ยได้วันละหกร้อยและก็ค่าที่พักสามร้อยบาทส่วนทีมชายเนี่ยคือเจ็ดมกราคมถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์รวมแล้วห้าสิบสามวันได้เงินคนละ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทแต่ว่าเงื่อนไขสำคัญเนี่ยคือนักกีฬาต้องทดสอบสมรรถภาพร่างกายตามที่กกทกำหนดแต่ก็มีคนที่ไม่ได้ไปและก็ได้เบี้ยเลี้ยงรวมสิบวันทั้งหมดสองคนแล้วก็ยี่สิบห้าวันอีกหนึ่งคนเลยทำให้เบี้ยเลี้ยงเนี่ยได้ไม่ครบและมียี่สิบสามคนจากทั้งหมดเนี่ยได้รับครบถ้วนและการเก็บตัวช่วงเดือนมีนาคมถึงกรกฎาคมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามวันเนี่ยก็มีนักกีฬายี่สิบหกคนได้รับเงินจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทครบแล้วนี่แหละครับการเป็นนักกีฬาทีมชาติเนี่ยเอาจริงมันก็ต้องมีหัวใจนะครับที่อยากจะช่วยชาติด้วยซึ่งจำนวนพวกนี้คุณคิดดูแล้วกันยี่สิบหกคนเนี่ยก็รับกันไปคนละแสนกว่าบาทคุณลองดูนะครับว่าไอ้ร้อยกว่าวันเนี่ยคือปีหนึ่งมันสามร้อยหกสิบห้าวันใช่ไหมรายได้ที่เข้ามาประมาณนี้ผมเชื่อว่าบางคนทำงานเนี่ยก็ได้เยอะกว่านี่ผมขออภัยนะผมไม่ได้พูดว่าไปดูถูกอาชีพไหนยังไงเพียงแค่จะบอกว่านักกีฬาเนี่ยเขามีโอกาสมากกว่าเพราะว่าเขาไปเล่นอาชีพเนี่ยรายการเดียวบางทีเขาเข้ารอบลึกๆหรือว่าไปร่วมการแข่งขันเนี่ยเขาก็ได้เงินหลายหมื่นบาทเล่น สองสาม ทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาได้เงินจำนวนเท่านี้แล้วแต่เขาเสียสละมาให้กับทีมชาติเนี่ยผมคิดว่าได้แชมป์เขาก็ได้เงินอัดฉีดจากการมีเหรียญรางวัลโอเคมันก็แฟร์ได้กันทั้งสองฝ่ายแต่ว่าเงินจำนวนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามที่ทำให้เขาไม่ได้ test ร่างกายผมเชื่อลึกนะว่านักกีฬาอาชีพหลายประเภทเนี่ยก็โดนกรณีเดียวกันและผมคิดว่าเขาต้องเคลียร์ได้แต่ทำไมสมาคมแบดถึงเกิดเคสปัญหานี้เอาจริงๆน่าจะตอบแล้วก็เคลียร์ได้ดีกว่านี้ในมุมผมนะจะบอกว่านักกีฬาไม่ได้ไป test ร่างกายคือนักกีฬาที่โดนหักเนี่ยอย่างผู้หญิงเป็นรัชนกอินทนนท์อย่างผู้ชายเนี่ยเป็นกุลวุฒิวิทิตสารเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นนักกีฬาสำคัญของเราทั้งสองคนแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็รับใช้ชาติมาตลอดแล้วก็ไม่ใช่ไม่รู้นะครับว่าต้อง test ร่างกายตอนไหนเขาเนี่ยความผิดพลาดเพียงแค่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ไปตามกำหนดเนี่ยมันควรจะหาทางออกร่วมกัน ไม่ใช่สุดท้ายให้นักกีฬารับเคราะห์คุณจะไปตรวจสอบกันยังไงก็ได้ผมว่าในมุมผมเนี่ยมันหักเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับนักกีฬาบางคนอย่างพวกกุลวุฒิหรือว่ารัชนกเนี่ยคือเขาผ่านความสำเร็จมาแล้วเขาได้เงินเยอะมากกว่านี้มาแล้วแต่ผมว่าในแง่ของความรู้สึกอันนี้เรื่องสำคัญฉะนั้นผมจะบอกว่ามันต้องมีศาสตร์และศิลป์ด้วยในการเจรจาจะบอกว่าเฮ้ยใครสงสัยเรื่องเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาให้ทำหนังสือสอบถามไปที่กกทหรือว่าสมาคมเขาคงไม่สอบถามหรอกครับเพราะเหมือนคุณชี้แจงมาแล้วว่ายังไงก็หักเงินแล้วเขาจะเสียเวลาเขียนหนังสือส่งไปทำไมแต่ถ้าเกิดคุณหาทางออกได้ว่าให้มาเจรจากันเพื่อจะให้เงินส่วนนั้นกับนักกีฬาผมว่าการเทสร่างกายมันไม่ใช่เรื่องยากถ้าคนไหนติดโปรแกรมแข่งต่างประเทศเนี่ยมันตรวจสอบได้เลยนะครับไทม์ไลน์หลักฐานมันก็มีก็ให้เขาตรวจย้อนหลังตามไปก็ได้ซึ่งผมเชื่อว่ากีฬาประเภทอื่นก็มีคุณคิดว่าฟุตบอลไทยลีกเนี่ยมันมีเวลาไปตรวจร่างกายกันไหมมันก็ทำกันตามระบบนั่นแหละครับคนไหนมาก่อนได้ก็มาคนไหนมาไม่ได้ก็รอจังหวะกันไปไม่งั้นไอ้พวกนักบอลต่างประเทศลูกครึ่งมันจะตรวจร่างกายยังไงแล้วเอาจริงเทคโนโลยีเนี่ยโหมันชัดเจนนะครับการตรวจร่างกายถ้าคุณอยากให้ตรวจตามระบบที่ศูนย์วิทย์เนี่ยเพราะว่าผลใบแพทย์ยืนยันจากที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็ทำได้เหมือนกันอันนี้เราพูดแบบแฟร์ๆเพราะว่าการรับใช้ทีมชาติเนี่ยยังไงนักกีฬาต้องมาก่อนเอาตรงแค่เบี้ยเลี้ยงเนี่ยคุณเบิกจ่ายไม่ตรงกันเนี่ยหลายสมาคมกีฬามันก็ทุเรศตาผมแล้วฉะนั้นผมเห็นด้วยนะเรื่องการที่สมาคมแบดบอกว่าให้สามารถให้คำชี้แจงได้สงสัยอะไรสอบถามได้แต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับมันต้องคุยกันและช่วยเจรจาเพื่อปกป้องสิทธิประโยชน์ของนักกีฬาให้ได้มากที่สุดเพราะว่านักกีฬาเนี่ยเขาก็หวังพึ่งหน่วยงานผมก็เลยไม่ค่อยได้แปลกใจนะครับว่าทำไมนักกีฬาก็ถึงเลือกไปเติบโตกับสังกัดและก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปอยู่ในระบบของสมาคมซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นปัญหาของกีฬาสมัครเล่นในบ้านเราแทบจะทุกสมาคมทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป YouTube Facebook และก็ TikTok วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ